กิจกรรม ความเพียรสอง Thanyaphat ศูนย์สี่สอง ครั้งที่หก วันที่ แปด เดือนหนึ่งทับหกแปด บัดนี้ วันที่ แปด เดือนหนึ่ง สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่หก ข้าพเจ้านาง Thanyaphat L เลิศกรศิลวงศ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา ยักกะวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนัตตุสักขะโมกขะทัง สักเคกาเมจะรูเปขิริสิขะระตะเตจันตะริเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตะรุวะนะคะหะเนเคหะวัตถุมะหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชะละ ทะละวิสะเมยักขะทันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจะนังสาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะนะกาโลอะยัมภะทันตาธัมมัสสนะวะกาโลอะยัมภะทันตาธัมมัสสวะนะกาโลอะยัมภะทันตา สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่ บทสวดนพการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง อิเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวะเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทะสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อะถะโขจะตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวะเนมหตาภิกขุสังฆเคนะ สัทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะยามนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควะโตสติเกปเจกะคาถาภาเสยามาติอัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินมานา พลวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปาสาเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควะโตปุระโตปตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัตตังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควะโตสติเกอิมังอะถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายะสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะสมะยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังขันติ อะทะโขอปราเทวตาภควะโตสติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันตระภิกขเวโสสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะ กังสุสารถีวะเนตนิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อะทะโขอปราเทวตาภควะโตสติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปะลีคังอินทะขีลังโอหัจจะมะเวชา เตจรันติสุทาวิมะราจักขุมะตา สุทันตาสุสูนาคาติอะคะโถ อปราเทวตาภควะโตสติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคะตาเสนะ เตคะมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรนสันติตีอะทะโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติภถาคะตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอะเหสุงอติตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสนิปติตาอะเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปะระมายะเว เทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสะสามีภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตตะอิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะ สาธุกังมะนะนิสิกะโรธะอา ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควะโตปัจจโสสุงภควาเอตถะวะ โวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาขิริคัพภรังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสลีนะ โลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสันนะมะนาวิลาเพโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิละวัฏเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวะเกสาสะเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานะถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอะมนุสานะทัสสนังอเปเกสาตามัทขุงสหัสสังอะถะสตะริงสตังเอเกสหัสสานังอะมนุสามะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสะสัพพาปุถาอะหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทถาสาวะเกสาสะเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถวิขโวเยโวหังกิตยิสสะสามิคิราหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากปิลวัฏฐวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางชะสหัสสาเหมะวะตายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางสาตาขิราติสหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางอิเจเตโสละสสหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางเวสามิตตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางกุมพิโรราชะขหิโกเวปุสลัสสะนิเวสนังพิโยนางสัตตสหัสสังยักขานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชะขหิโกโสปาคะสมิติงวะนางปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสสิคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอิทามานามหภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางทักขินันจะทิสังราชาวิรุณหะโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอิทามานามหภาลา